ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมินะคะในช่วงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงนะคะที่น่าสนใจแล้วก็พลาดไม่ได้นะคะสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับพระเครื่องอาจารย์รันพร้อมแล้ว
ใช่ครับ อืม ครับผมก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์
นะคะ นะ กดแชร์ด้วย
กดแชร์นะครับกด
นะคะ
Subscribe นะครับไม่ว่าจะในแฟนเพจ Facebook หรือว่า
YouTube
ทาง YouTube มาพระเครื่องสุวรรณภูมินะครับนะ
ค่ะ
หลวงพ่อ สำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันนี้นะครับประดิษฐานอยู่ที่วิหารหลวงพ่อสำเร็จนะครับ
อา
อยู่ สระบุรีใกล้ๆนี่เองนะครับไม่ใกล้ไม่ไกลเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครมีโอกาสนะครับเรียนเชิญนะไปขอพรได้เลยนะครับทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปขอพรท่านนะอยากจะถวายอะไรก็ถวาย
ค่ะ
นะบางคนก็บนลิเก
อา
ผมเนี่ยเคยเจอหนังเจอลิเก
ค่ะ
7 วัน 7 คืนอะไรอย่างเงี้ยจะมีบ่อยมากนะครับ
โอ้
หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นั้นนะครับเป็นพระพุทธรูป
ค่ะ
สมัยอยุธยานะครับประเมินแล้วอายุไม่น่าจะต่ำกว่า500 ปีผมว่าเกิน500ปีนะครับเพราะว่า
ค่ะ โอ้ ค่ะ
รัตนะของเรายัง200 อันนี้เป็นอยุธยาเพียวๆเลย
ค่ะ อืม
นะครับ หลวงพ่อนะครับ ถูกพบเมื่อวันที่2วันจันทร์นะครับขึ้น12ค่ำ
ค่ะ
เดือน12 ปีกุลพุทธศักราช 2502เลข 2 ล้วนๆเลย
อา ค่ะ อา เลข2 หมดเลย
อันนี้คือองค์เดิมนะองค์เมื่อกี้เขียวๆที่เป็นรูปถ่ายอันนั้นคือภาพเดิมอันนี้เขาโบกปูนทับไว้อีกทีนะครับอันนี้ศิลปะอยุธยาบริสุทธิ์นะครับสมัยก่อนนะครับประดิษฐานอยู่คันคลองระพีพัฒน์ทางทิศตะวันออกคลองระพีพัฒน์เนี่ยขุดในสมัยร.5
องค์เดิม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับต่อมาได้มีคนงานกรมชลประทานนะครับประตูน้ำพระเอกาทศรสมาขุดดินบริเวณเนี้ยนะจากคำบอกเล่าของท่านประธานเนี่ยสมัยนั้นท่านยังเป็นเด็กๆอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
คนงานขุดดินเนี่ยขุดไม่เข้า
อืม
นะจึงขุดไปรอบๆขุดไปรอบๆเอ๊ะต่อมาก็เจอองค์พระนะครับ
อืม
ทีนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเล่าให้ฟังว่า เอาแมคโครจกไป
อ๋อ
เสร็จแล้วเนี่ยโดนหัวเข่าเห็นไหมครับ
องค์พระท่านค่ะ
โดนหัวเข่า ปั้งเนี่ยฟ้าผ่าทันทีเลย
โอ้โฮ
ฟ้าผ่าแมคโครครับอันนี้ท่านเล่าเลยผมฟังแล้วผมยังขนลุกเลย
ปาฏิหาริย์ อะฮะค่ะ
ฟ้าผ่าเปี้ยงเลยทีนี้ต้องขอขมากันยกใหญ่
ค่ะ
นะครับขอขมาเสร็จแล้วเนี่ยก็อัญเชิญมาประดิษฐานไว้อยู่ด้านบนนะครับตรงใกล้ๆแล้วก็
ค่ะ
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก็มาตั้งไว้ก่อนแต่ก็มีประชาชนเนี่ยมากราบไหว้บูชาขอพรอยู่เรื่อยๆแต่ทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ตอนหลังก็มาทำหลังคาให้
อ๋อ
เนื่องจากว่าคนนู้นคนนี้มาบนขอบนบานศาลกล่าวมาขอพรอย่างเงี้ยนะครับพอขอพรเสร็จเนี่ยทุกคนได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์
ค่ะค่ะ อา
นะได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์จากหลวงพ่อก็เลยเริ่มสร้างหลังคา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ สร้างเรื่อยมา จน เหมือนทุกวันนี้นะครับโอ้ทุกวันนี้ก็แน่นหนา
อ๋อ
สวยงามนะครับ
อาจารย์ที่มาที่ไปที่อาจารย์เดินทางไปที่เนี่ยมายังไงคะรู้จักได้ยังไง
ครับ สมัยก่อนเนี่ยผมก็แวะไปไหว้บ่อยนะ
อ๋อไปบ่อยอยู่แล้ว
ใช่ไปบ่อยอยู่แล้ววิหารเนี่ยตอนผมไปเมื่อ
ค่ะ
7-8 ปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังไม่สำเร็จนะครับอันนี้เพิ่งจะมาทำเสร็จเมื่อน่าจะไม่กี่ปีนี้
อืม ค่ะ
นะครับ หลวงพ่อสำเร็จนั้นนะครับ ใครอยาก ขอเรื่องอะไรขอเลยนะครับขอได้เลยนะ
โอ้
ถ้าซื้อเลขหวยเลขอะไรก็หยิบเลข2 หน่อยนะครับเพราะหลวงพ่อโฉลกกับเลข 2นะค่อนข้างที่จะโฉลก20อันนั้นจะทำอะไรจะเป็นเลข2หมด
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครขออะไรก็2 วัน 2 คืน
เป็นคู่แล้วกัน
ขอเป็นคู่ขอเป็นคู่แล้วกัน
นะขอเป็นคู่ ใครขาดคู่ก็จะมีคู่
นะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นใช่
อืม
นะอธิษฐานขอให้ได้ทรัพย์อย่างเงี้ยก็ขอให้ได้แบบมาเป็นคู่ทั้งทรัพย์สินทั้งแก้วแหวนเงินทองอะไรอย่างเงี้ยขอให้ได้พร้อมเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2514 นะครับ
ค่ะ
เหรียญนี้เนี่ย ปลูกเสกโดยหลวงพ่อผัน
หลวงพ่อผัน
วัด 8R
อา
นะหลวงพ่อผันวัด 8R เนี่ยเป็นเจ้าของเหรียญแทงคอหมูที่โด่งดัง
โอ้โฮ
นะทำไมเขาถึงเรียกเหรียญแทงคอหมู
ทำไมคะอาจารย์
ก็ โรงงานฆ่าสัตว์เนี่ยก็จะเอาหมูไปฆ่าอยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยมีอยู่วันหนึ่งคนงานเขาก็ลืมสร้อยเขาก็ถอดสร้อยวางไว้นะครับวางไว้แล้วทีนี้เนี่ยก็ยกหมูมา
ค่ะ ค่ะ อา อา
กำลังจะแทงคอเลยแต่หมูเนี่ยดันมาทับ
ค่ะ ทับสร้อยพระองค์นี้อาๆ
พระ ดันมาทับพระหลวงพ่อผันเนี่ย
ค่ะ
นะครับแทงยังไงก็แทงไม่เข้า
ไม่เข้าอืมว่าแล้ว
ก็เลยเป็นที่มาของเหรียญรุ่นนี้ว่าเหรียญแทงคอหมู
อืม
เหลือเชื่อไหม
ค่ะ
แต่เหรียญรุ่นนี้เนี่ยหลวงพ่อปลูกเสกเดี่ยวนะครับ
โอ้
1 ไตรมาส 1 พรรษา
ค่ะ อื้อฮือ1พรรษาเลย
เพราะฉะนั้นแล้วความเข้มขลังเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ นะวิธีการดูนะครับวิธีการดูลำดับแรกเลยหยิบเหรียญมานะครับหยิบเหรียญมาส่วนสำคัญที่สุดนะครับให้มาดูก่อนเหรียญรุ่นนี้จะมีเส้นสเกล
ค่ะ
จะมีเส้นสเกลนะครับไล่ตั้งแต่ด้านล่างจรดข้างบนเลยนี่ ไล่ตั้งแต่บริเวณนี้เห็นไหมครับเห็นเส้นตรงไหม
อ๋อเห็น
ช่างเขาจะ mark จุดไว้นะครับเป็นเส้นลางๆ
เป็นสเกล
ตีสเกลไว้ลางๆนะครับโผล่มาด้านบนเลย นะครับเห็นไหม เนี่ยทะลุมาด้านบนฟึบ
ค่ะ
แล้วก็จะมีสเกลด้านข้างด้วย นะเห็นไหม
อืม
อันนี้ก็คือวัดสเกลไว้
ค่ะ
เพื่อจะได้วางตำแหน่งตัวอักษร องค์พระอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ให้อยู่ใน center เห็นไหมครับวิ่งมาจรดซุ้ม น่า โอเค
อา
ทีนี้ไปดูนะจุดพิจารณานะครับดูใบหน้ากันก่อนเลยเม็ดพระศกนะครับเม็ดพระศกชัดเจนคมทุกเม็ดนะครับคมทุกเม็ดพระเกศเป็นหนาม
ค่ะ
นะเป็นหนามนะครับอันนี้เป็นตุ่ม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 เห็นไหมพวกนี้จะมีความคมชัดนะครับ จุดที่ผมใช้สังเกตนะครับลำดับแรกเลยผมจะดูข้างก่อน จะดูข้างๆหูกับข้างแก้มนะครับ เราต้องตะแคงองค์พระดู เราจะเห็นรอยครูดแล้วจะเห็นเส้นขนแมวอยู่ข้างแก้มนะครับหลายๆเส้นเนี่ยต้องตะแคงดูนะเนี่ยบริเวณเนี้ยข้างๆแก้มเนี่ยเราก็จะเห็นเส้นขนแมวหลายๆเส้นวิ่งนะครับฟืบฟืบนี่ ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับบริเวณหู บริเวณหูนะครับเห็นไหมครับเราจะเห็นเส้นขนแมวแตก2เส้น
ค่ะ
อยู่ด้านข้าง เนี่ยตรงปลายไม้จิ้มฟันเลยนะครับต้องตะแคงเท่านั้นนะครับจะอยู่ด้านล่างของหู หูขวา หูซ้ายองค์พระนะครับหูขวามือเรา ขวามือเรานะครับหูฝั่งนี้มองด้านตรงๆมองไม่เห็นนะครับเห็นไหมครับตะแคงมาปั้งจะมีเส้นขนแมวเล็กๆอยู่2เส้นอยู่ด้านล่างนี่เห็นไหมชัดเจนอันนี้เก๊ถอดไม่ได้แน่นอน
ค่ะ อืม
มันอยู่ด้านข้างนะครับแล้วข้างแก้มก็จะมีรอยครูดหลายๆเส้นนะครับนี่เห็นไหมเวลาเราลงกล้องมาเนี่ยจะมีรอยครูดบริเวณนี้หลายๆเส้น
ค่ะ
นี่จะแตกเป็น2เส้นนะครับตอก2เส้นบริเวณหูอันนี้คือส่วนสำคัญจุดพิจารณาลำดับแรกๆที่ผมใช้ดูนะครับต่อมาเรามาดูใบหน้านะครับจำพระพักไว้ให้แม่นๆนะครับต้องเป็นหน้านี้เลย
ค่ะ ค่ะ
เหรียญเนี้ยเสียดายตีแล้วไม่ตีไม่ขึ้น ไม่ใช่แบนไม่ใช่อะไรนะ มันตีแล้วตีไม่ขึ้น
ทำไมอาจารย์
บล็อกมันลึกไป
อ๋อบล็อกลึก
นะบล็อกมันลึกไปนะครับเวลาจังหวะมันตีแล้วมันตีไม่เต็ม
อืม
นะบางเหรียญก็ตีเต็มก็มีนะอันนี้เหรียญเนี่ยอาจจะตีไม่ขึ้นตีไม่กี่ทีอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เมื่อเราดู เม็ดพระศกดูอะไรเสร็จแล้วนะครับนะทีนี้มาดูในดวง
อืม
ตานะครับเวลาเราลงกล้องเนี่ยเห็นไหมตรงพื้นระหว่างคิ้วกับเมล็ดตาจะมีพื้นอยู่ด้านล่างนะครับบริเวณพื้นจะมีเสี้ยนขนแมวเล็กๆเล็กๆเล็กๆนะครับเนี่ยอยู่ในร่องไม่เว้นแม้กระทั่งซอกพระเกศ
อืม ค่ะ
นะ
อืม
ซอกเส้นเกศาเนี่ยแต่ละซอกแต่ละซอกนะครับจะมีเส้นขนแมววิ่งเล็กๆเล็กๆเล็กๆแซมทุกร่องเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วให้เราดูบริเวณพื้นเหรียญ
ค่ะ
พื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญจะมีเสี้ยนขนแมว
อืม
เห็นไหมจะมีเสี้ยนขนแมวเล็กๆเล็กๆหลายๆเส้นนะครับอยู่ทั่วบริเวณพื้น
ค่ะ
บริเวณเหนือ ตั้งแต่บริเวณศีรษะเนี่ยจะมีหลายๆเส้นหน่อยเนี่ยวิ่งยั่วเยะยั่วเยะยั่วเยะมานะครับตามพื้นนะครับแล้วจะมีเส้นขวางอีกหนึ่งเส้นนะ ตั้งแต่บริเวณนี้วิ่งมาจรดบริเวณนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ดูเสี้ยนที่พื้นเห็นไหมครับ เสี้ยนเยอะมาก
อืม
นะเสี้ยนขนแมวเล็กๆหนาๆนะครับหลายๆหลายๆเส้นวิ่งเป็นแพรเลย
ค่ะ
นะครับ บริเวณหู จะมีหนาม นี่เห็นไหม
อืม
มีหนามโผล่มาชัดเจนเลย
ค่ะ
จะมีหนามโผล่มาหลายๆหลายๆหนามเลยนะครับเนี่ยรอบๆบริเวณข้างๆหูอันนี้จะเป็นเส้นขนแมวแตกเล็กๆนะครับอันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับนะ ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือเห็นไหมครับ
ค่ะ
ล่ำ ล่ำแต่ตัวหนังสือเล็กใหญ่ไม่เท่ากันเนื่องจากว่าแกะมือ
อืม
เป็นงาน handmade นะครับเพราะฉะนั้นแล้วตัวหนังสือจะทับกันไปทับกันมาอันไหนแกะก่อนแกะหลังอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ตัวหนังสือมันจะไม่เหมือนเดินเพจถ้าเดินเพจเนี่ยมันจะเป็นตัวเดียวกันหมดแล้วจะเป็นระเบียบเรียบร้อย
อา ค่ะ
อันนี้เขาแกะมาฟื้บตวัดมานี่ปั้งเสร็จแล้วหยุด หยุดแล้วแกะใหม่นะครับการแกะใหม่นะครับทำให้ตัวอักษรบริเวณด้านบนนี้อยู่สูงที่สุดเห็นไหมแกะก่อนอยู่ล่างแกะบนมันเป็น negative นะครับ นะ ตัวหนังสือจะทับกันไปทับกันมานะครับ
ค่ะ
ยันตัวที่2นะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกจะมีเส้นแตกเล็กๆวิ่งมาแต่ก็จะมีหนามจะมีหนามอยู่ด้านข้างเนี่ยหนึ่งเนี่ยด้านบนก็จะมีนี่จะเห็นไหมครับ
ค่ะ
จะมีหนามเล็กๆเล็กๆเหรียญนี้ผมว่าเก๊ยากนะ
อืม
ยังไม่เคยเห็นเก๊ดีๆเลย
นี่เนื้ออะไรนะอาจารย์
อันนี้มีเนื้อทองแดงนะครับมีทองแดงกับฝาบาทชุบนิกเกิล
เนื้อทองแดงเนื้อเดียว อ๋อเนื้อทองแดงกับฝาบาท
นะครับสองเนื้อ
อืม
ยันแต่ละตัวนะครับต้องอวบใหญ่ล่ำอ่านแล้วได้ใจความ
ค่ะ
นะครับ เห็นเสี้ยนไหมประกายเสี้ยนประกายเสี้ยนวิ่งเป็นแพรเลยคุณสมบัติของเหรียญปั๊มนะครับจะมีเสี้ยนวิ่งไหลเข้าหาขอบเหรียญกระจายไปทั่วเลย
อ๋อ
แผ่ไปทั่วแผ่ไปทั่วนะครับอันนี้ก็คือรอยยืดรอยหนืดของโลหะนะครับโดนปั๊มเปี้ยงเนี่ยมันก็หาทางไปเลยทีนี้ ตามซอกนะครับเนี่ยพวกเม็ดไข่ปลาพวกนี้กลม
ค่ะ
กลมยกสูงเห็นไหมครับพื้นมีเสี้ยน
อืม
ไม่มีเสี้ยนนี่เก๊เลยนะครับบริเวณพื้นนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านนอกรอบๆองค์พระหรือว่าในเม็ดไข่ปลา
ค่ะ
นะครับบริเวณนี้ก็จะมีเสี้ยนขนแมวเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมเสี้ยนเยอะมากนะครับ หูเหรียญนะครับด้านบนข้างล่างสุดนะครับขวามือเราหูเหรียญซ้ายมือนะครับจะมีเส้นนูนอยู่หนึ่งเส้นนี่
ค่ะ
จะมีเส้นนูนอยู่หนึ่งเส้นนะครับฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับ หูเหรียญเห็นไหม
อ๋อเป็นโดนัตอย่างงี้ใช่ไหม
เป็นโดนัทแต่ว่าด้านบนจะใหญ่นะครับด้านล่างในฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะเล็กนิดหนึ่ง
โดนัต อา ค่ะ
นะครับหูอูมเป็นโดนัทแต่ก็จะมีลวดลายของหูเหรียญเห็นไหมครับหูเหรียญจะไม่ค่อยเรียบ จะมีลายเส้นอยู่ จะมีลายเส้นเป็นปื้นเป็นปื้นเป็นปื้นอยู่นะครับ เสร็จแล้วเส้นรอบวงก็เหมือนกันเส้นบังคับพิมพ์
ค่ะ
เส้นบังคับพวกตัวยันพวกเม็ดไข่ปลาเนี่ยก็จะเป็นเส้นซ้อนเห็นไหมครับ
อืม
จะมีองค์ประกอบเป็นเส้นซ้อนหลายๆเส้นนะครับ
ค่ะ
ซ้อนกันหลายๆเส้นเห็นไหมครับ อันนี้คือด้านบนนะ ทุกเส้นนะครับทุกเส้นไม่ว่าจะเป็นพวกในลายกนกพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีส่วนสำคัญมากเสี้ยนที่พื้นก็มีส่วนสำคัญนะครับเหรียญรุ่นนี้เสี้ยนเยอะมาก เสี้ยนตามพื้นเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
ของเก๊ผมยังไม่เคยเห็นเลย
อืม
ของเก๊เนี่ยไม่แน่ใจอาจจะเก๊ไม่ดีก็ได้
อาจารย์เป็นไปได้ไหมว่านิยมภายในท้องถิ่นหรือว่านิยมไปในภายในพื้นที่เนี่ยเขาก็เลยไม่ค่อยสร้างงานเก๊ออกมา
ไม่อะผมว่าเขาไม่มีแม่แบบไม่มีพระที่สวยๆมากกว่า
อ๋อ
นะครับ แต่เราพูดไปมากก็ไม่ได้เดี๋ยวแม่งก็เอาไปถอดอีก
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาแล้วจ้าอะไรอย่างเงี้ยทิมเราก่อนเลย
ค่ะ
<laughs>
<laughs>
หนังเหนียวเคี้ยวยากนะครับพระเหรียญเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะอย่าลืมเห็นไหมครับเสี้ยนหนาม เสี้ยนตามพื้น
ค่ะ
หนามตามกนกหนามตามตัวอักษรหนามตามลำตัวนะครับตามพระเกศตามอะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีในเหรียญรุ่นนี้นะครับบริเวณพื้นเนี่ยส่วนที่ลึกที่สุดต่อให้พระสึกยังไงนะครับเสี้ยนพวกนี้ก็จะไม่สึกแล้วเสี้ยนพวกนี้มันเล็กมาก
อืม ค่ะ
มันเล็กมากนะครับเวลาเราลงกล้องนะ เนี่ย
เส้นเล็กๆก็ดูคมนะอาจารย์
คม
คม
ต้องบอกว่าคมโคตรเลยนะครับ
โอ้
อย่างตัวหนังสือด้านล่างนะครับหอหีบเนี่ยเวลาเรากลับหัวกลับหางดูเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหม บริเวณสันหอหีบด้านล่างเนี่ยมันจะมีอยู่
ค่ะ
2-3 ขีดเห็นไหมที่มันไหลลงเนี่ย
ค่ะ อ๋อเห็นแล้วค่ะอาจารย์
จะมีขีดขีดขีดที่ไหลลงอันนี้มันอยู่สันนะ
อา ค่ะ
มันอยู่สันแล้วก็จะมีตัวนูนเห็นไหมหอหีบจะมีเส้นนูนโค้งมาเนี่ยอีกหนึ่งเส้นแล้วก็จะมีเส้นขนแมวหลายๆเส้น
อืม อืม
เนี่ยจะตีไขว้เป็นตารางเลยนะครับเส้นพวกนี้จะยุเยอะยุเยอะยุเยอะเยอะเป็นพิเศษ นะครับตัวหนังสือไหลๆอย่างเงี้ยหางอย่างเงี้ยจะมีเส้นขนแมวอยู่หลายๆเส้น
ค่ะ
นะครับบริเวณนี้รู้สึกว่าจะมีเม็ดผดนะ จะมีเม็ดผดคมๆอยู่นะครับ ตัวหนังสือใหญ่มากล่ำมากนะครับเห็นไหมครับในบริเวณพื้นแถวๆเนี่ยจะประกอบไปด้วยเสี้ยนแล้วก็เม็ดผดเล็กๆนะครับคล้ายๆรอยเหนอะนะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ฐานก็มีความคม
ค่ะ
ครูน้อยว่าคมไหมอันนี้ผมตะแคงให้ดู
คมคม คมนะคะอาจารย์
ตะแคงให้ดูนะครับเนี่ยดูความคมดูเสี้ยนดูอะไรเป็นหลักนะครับ
ยังไม่สึกเลย อืม ค่ะ
เสี้ยนไม่มีอันตราย
อา
นะเสี้ยนในร่องไม่มีอันตรายนะครับแล้วฐานเนี่ยเขาจะมีเส้นขวางวิ่งซ้ายจรดขวาเลยนะครับบริเวณฐานเขียงบริเวณนี้
ค่ะ
เห็นไหมื
อ ม
จะมีเส้นแตกวิ่งยาวเลยนะครับ
อืม
จุดตายอยู่ที่ด้านข้างนะครับเมื่อดูองค์ประกอบอย่างอื่นครบแล้วนะครับบางคนเหรียญรุ่นนี้มันมีที่ให้จำเยอะ
ค่ะ
แล้วแต่ใครจะจำนะครับเซนส์ดีๆหน่อยก็ดูเสี้ยนด้านล่างข้างใต้ฐานเส้นพวกนี้มันเล็กนิดเดียวเอง
ค่ะ
นะอย่างเงี้ยหนาๆอย่างเงี้ยยังถอดได้นะครับแต่ว่ารายละเอียดเส้นอย่างเงี้ยเนี่ย
ค่ะ
เส้นแตกเล็กๆอย่างเงี้ยยากแก่การถอดติด
จะดูจุดจำเป็นจุดใหญ่ๆดีนะคะอาจารย์
จำเป็นจุดใหญ่ๆไม่กี่จุดนะครับทีนี้ก็ต้องดูจำข้างไปดูด้านหลังนะครับด้านหลังการเจาะหูเหรียญ
อืม ค่ะ
เจาะไม่ใหญ่มากนักนะครับเจาะส่วนใหญ่แล้วจะกินฝั่งซ้ายมือเรา
อืม ฝั่งซ้ายมือเรา
จะกินซ้ายไปนิดหนึ่งนะครับฝั่งนี้จะเหลือพื้นที่เยอะหน่อย
ค่ะ
นะทุกๆเหรียญนะครับเท่าที่สังเกตมักจะเป็นอย่างนั้นวันนี้นั่งเปิดรูปดู
อืม
หูเหรียญจะมีรอยพับ เห็นไหมครับมีรอยพับสองฝั่งเลยฝั่งนี้พับเยอะหน่อยแต่ฝั่งเนี้ยจะมีหลุม
ค่ะ อ๋อ
จะมีรูโบลงไป
ค่ะ
นะครับพื้นมีเสี้ยนเห็นไหม เนี่ยจะมีเสี้ยนหนาๆเห็นไหมครับเนี่ยเป็นรอยบั้ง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 แล้วตัวอักษรของเขาเนี่ยเห็นไหมครับด้านบนเนี่ย
ค่ะ
มะอาอุเห็นไหมจะมีหนามคุณน้อยเห็นหนามไหม
อา อ๋อมีน้ำข้างใน
จะมีหนามโผล่ออกมานะครับด้านบนนะครับเนี่ย
ค่ะ
ไม่มีเก๊นะครับเห็นไหมครับจะมีหนามเล็กๆเล็กๆโผล่ออกมา
อ๋อ อ๋อ
และในพื้นก็จะมีเสี้ยนเล็กๆวิ่งนะครับรอยล้นเห็นไหมพอมันมีช่องว่างบริเวณตัวตัดมันก็จะล้นจะมีเนื้อล้นเนื้อเกินแต่จะมีร่องแตกเป็นหลุมลึกนะครับวิ่งเนี่ยตั้งแต่ด้านล่างบริเวณนี้
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ตรงคอนะครับคอ
อืม
วิ่งขึ้นไปจรดเกือบๆจะถึงซุ้ม
ค่ะ
หูเหรียญเลย จะมีร่องแตกนะครับเส้นแตกตัวยันจำไว้ตัวยันต้องมีหนามแถวบนนะครับ
อืม
มะอาอุเนี่ยเห็นไหมเนี่ยลายหนามโผล่ขึ้นมา มองแล้วเหมือนพระอาทิตย์กำลังขึ้น
ค่ะ
แสงกำลังสาดเลย นะครับอย่างเงี้ยฟืบฟืบนะ จำไว้นะครับพื้นมีเสี้ยนผิวตึง
อืม
ยันขยื่น มีรอยซ้อนนะครับเส้นบังคับยัน
ค่ะ ค่ะ
มีรอยซ้อนทุกเหรียญนะครับ จะมีเงานั่นเอง
อืม
ของแท้จะมีเงาทุกเหรียญนะครับแล้วบริเวณยันเนี่ยเส้นบังคับพิมพ์บริเวณเนี่ยจะมีหลุม แล้วมันจะตีไม่ขึ้นนะครับมันจะไม่มีตัวนูน นะมันจะตีไม่ขึ้นแบบนี้ทุกเหรียญเลยนะครับอันนี้จำไว้นะครับจำไว้ด้านหลัง
อืม ค่ะ
นะครับเห็นไหมครับ ตีไม่ขึ้นยันมีเส้นซ้อนนะครับบริเวณนี้มีหลุมเป็นรูปสามเหลี่ยม ใกล้ๆกับตัวอุณาโลมนะครับ ยันมันจะบี้ๆหน่อย
อืม
แล้วจะมีเงาเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเส้นนะครับ เป็นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับแม้กระทั่งบริเวณนี้นะครับอันนี้จะตีมันไม่ขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
แล้วจะค่อยๆนูนขึ้นมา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 แล้วก็จะบี้แบนหายไป
อืม
นะเป็นแบบนี้ลักษณะเดียวกันทุกเหรียญ นะครับ นะวิธีสังเกตทีนี้ไปดูข้างเหรียญ ข้างตัดนะครับตัวตัดปีหนึ่งกว่า จับเหรียญมานะครับจับเหรียญมาตะแคงก่อน
ค่ะ
พลิกขวานะครับเราจะสังเกตเห็นว่ารอยเนี่ยจดจำนะครับจำใครจำมันบริเวณอย่างเงี้ยจะมีร่องเห็นไหมจะมีความถี่ความห่าง นะครับด้านบนจะมี2เส้นคู่
ค่ะ
ใกล้ๆหูเหรียญนะจะมี2เส้นคู่แล้วก็เว้นมา1ร่อง2ร่องอย่างเงี้ยจะเป็นตัวนูนใกล้ๆหูเหรียญนะครับเห็นไหมครับด้านบนจะมี2นะ เลยลงมาอีกนิดนึงจะมีตัวนูนเห็นไหม
อืม
อย่างเงี้ยบริเวณนี้เลยองศานี้เลยด้านบนนะครับด้านบนสุด ตรงคอสันคอเหรียญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทะแยงมุมมาก็น่าจะอยู่ประมาณ หู เหรียญอย่างเงี้ย นะครับจะอยู่องศานี้เลย
อืม
เห็นไหมครับปลายเกตตะแคงมาปั้งให้มาดูตัวนูนตัวนี้ เห็นไหมครับนี่ เส้นนี้เลย จำไว้นะครับถ้ามีตัวตัดแบบนี้แท้เลย
อืม
นะครับแท้เลยนะ เป็นแบบนี้ทุกเหรียญล่องความถี่ความห่างเป็นเหมือนกันทุกเหรียญ
จุดจ่ายตังค์
ใช่นะครับที่เขาบอกดูข้างตัดดูข้างตัดเขาก็ดูกันอย่างนี้กันทั้งนั้น
อ๋อ ค่ะ ดูข้างตัดอืม
นะครับแต่จริงๆอ่ะมันมีหลายที่ให้จำผมจะจำบริเวณนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
บางคนจำด้านล่างบางคนจำด้านซ้ายด้านขวาอย่างเงี้ยนะแล้วแต่ทริคใครทริคมันนะครับ
อา ค่ะ อาจารย์คะรอยตัดหรือจุดตัดตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเป็นเก๊เนี่ย ทำไม่ได้เหรอคะอาจารย์
ไม่ได้ไม่ได้มันอยู่ด้านข้าง
เออ
มันทำไม่พอดีหรอก
ทำไม่เหมือนใช่ไหม
ใช่สมมติว่าคุณออยเนี่ยวิธีการถอดเหรียญเนี่ยผมแนะนำให้อย่างหนึ่งนะ
ค่ะ
เวลา เขาถอดเหรียญเนี่ยอันนี้มันมีขอบล้นบริเวณนี้ถูกต้องไหม
ค่ะอาจารย์
มันมีปีกอยู่บริเวณนี้แค่นี้
ค่ะค่ะ
จะไม่เหลืออะไรแต่เวลาเนี่ยเวลาเราถอดพิมพ์มานะครับถอดพิมพ์มาร่องเนี้ย
อ๋อ
มันจะมี2เส้นมันจะยื่นออกมาอีก
อ๋อ
ถอดมาแล้วเวลามัน กดพิมพ์ไปนะครับ
อา
กดพิมพ์ไปทีนี้มันก็จะบานออกมามันจะมีขอบซ้อน
อ๋อนึกออกแล้ว อาเข้าใจอาจารย์แล้ว
นะมันจะมีซ้อนด้านหลังอย่างเงี้ยด้านหลังของพระเนี่ยมันถึงมีส่วนสำคัญ
ค่ะ อ๋อ
ถึงมีส่วนสำคัญมากๆนะครับเหรียญรุ่นนี้ด้านหลังค่อนข้างจะเป็นแอ่งกระทะนะครับ
แบบนี้นี่เอง ค่ะ
ด้านหน้าเนี่ยจะโก่งเป็นหลังเต่า เรียนให้ทราบนิดนึงนะหน้าโก่งเป็นหลังเต่านะครับ โก่งเป็นหลังเต่าหลังเป็นแอ่งกระทะ เหรียญค่อนข้างบาง
ค่ะ
นะเหรียญค่อนข้างบางแต่ว่ามีไซส์ใหญ่
อืม
ช่างเขาแกะบล็อกเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เนี่ยบางคนก็อาจจะไปจำในซอกแขน
อา
เห็นไหม
ค่ะ
แล้วแต่นะครับไม่เข้าใจส่งรูปมามีแบบนี้ยินดีรับเช่าตั้งแต่
อะฮะ
30,000 ถึง 50,000 นะครับ
ค่ะ นะคะก็เดี๋ยว ทีมงานขึ้นเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ LINE ของอาจารย์ข้างหน้านะคะถ้าเกิดสงสัยตัวไหนเนี่ยโทรมาถามอาจารย์หลังรายการได้แล้วก็สามารถที่จะ
ใช่
โทรเข้ามาพูดคุยนะคะแล้วมี ID Line ของอาจารย์รันด้วยส่งภาพมายืนยันก่อนที่จะมาหาอาจารย์นะ
ครับ ใช่ ใช่ส่งภาพมายืนยันก่อนบางคนมาไกลๆไม่อยากให้มาเนื่องจากว่าบางคนก็เก๊นะครับมามีค่าใช้จ่าย
ดีกว่า บางคนอาจจะดูไม่เป็นน่ะ ใช่ไหมคะบางคนอาจจะยังดูไม่เป็นแล้วก็มั่นใจแหละว่าของตัวเองอาจจะแท้แต่พอเอามาแล้วปุ๊บเนี่ยไม่ใช่พอ็เดินทางมาไกล
ครับ อืม ใช่ ครับ ก ตายด้วยความมั่นใจทั้งนั้นน่ะเท่าที่เห็น
มันก็จะเสียเที่ยวนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะในเพจ
ครับ
Facebook แล้วก็ใน YouTube ค่ะอย่าลืมนะคะกด Subscribe ด้วยเดี๋ยวใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่องไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องรุ่นไหนอะไรยังไงก็ตามเดี๋ยวเตรียมกันเอาไว้นะคะแล้วก็โทรมาได้ค่ะช่วงหน้าช่วงสุดท้ายของทางรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิเนี่ยจะเปิดสายให้คุยกับอาจารย์รันนะคะ 026786761 นะคะแล้วก็ส่ง
6761
SMS มาได้ค่ะ 4230777 เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ